พูดถึงเรื่องการใช้ชีวิตในมหาลัยกันบ้างดีกว่านะฮะหลายๆคนเคยผ่านมาเป็นไงบ้างฮะช่วงชีวิตในมหาลัยตอนนี้ยังเรียนอยู่ถามเลย
ครับผม ก็สนุกดีนะครับคือเราคือตอนตอนโรงเรียนกับตอนมหาลัยเนี่ยเป็นอะไรที่แตกต่างกันเยอะคือตอนโรงเรียนเนี่ยเหมือนเรารับผิดชอบอะไรไม่มากเท่าไหร่แต่พอเข้ามหาลัยแล้วแบบถึงจะได้รู้ว่าเออความจริงแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่เราต้องรับผิดชอบอีกเยอะแล้วก็ได้พบเพื่อนใหม่อะไรเงี้ยครับก็สนุกดีครับ
ถาม ถามนิดนึงเมื่อก่อนเราอยู่มหาลัยเราก็เป็นคนธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าพอเราประกวด เอ เอฟ ปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆแซวหรือเปล่าว่าสาวๆแอบมากรี๊ดเพิ่มมากขึ้นป่ะพี่นัททิวพี่นัททิว
คือ
คณะบริหารอะไรเงี้ย
คือความจริงแล้วไม่ยังยังไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสกลับไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับที่มหาลัยเพราะว่าช่วงนี้แบบมีงานอะไรเงี้ยครับผมก็แต่ว่าก็ก็ได้มีโอกาสกลับไปบ้างก็เพื่อนๆก็ไม่ถึงกับแซวขนาดนั้นอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าก็จะมีแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยนัดนัดนัดมาเว้ยก็คือแบบเรียกไอ้นัดไอ้นัดธรรมดาอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมเรียกว่าแบบว่าเป็นคนเดิมยังไงงั้น
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่าแล้วก็นัดอีกนัดนึงเลยฮะเป็นไงบ้างชีวิตมหาลัยสนุกไหมฮะในช่วงนั้น
ครับ สนุกดีครับคือมันได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างเลยนะก็จะแบบร้องเพลงกับกลุ่มอะคาเปลล่าอะไรเงี้ย
คือมันมีช่วงเวลาที่แบบว่าประมาณว่าณตอนนี้เราทำงานแล้วเราอยากย้อนกลับไปตอนนั้นไหม
โอ้ยอยากครับทุกวันนี้ก็ยังอยากเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เออเราได้ใกล้ชิดกับเพื่อนเพราะว่าทุกวันนี้เพื่อนของเราก็จะแยกย้ายไปอยู่คนละประเทศอะไรเงี้ยครับก็จะไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็คิดถึงเพื่อนเหมือนกันครับ
ครับ ฮะ ครับ ครับต้นครับปีหน้าจะจบไหมครับ
ก็ใกล้ๆแล้วพี่ ถามอย่างนี้นี่เราไปเคลียร์หลังเวที
ล้อเล่นล้อเล่น
อ่าอ่าอ่าครับผมฮะ จะถามว่าเหมือนกันป่ะครับ
ช่วงชีวิตช่วงชีวิตอาจอาจช่วงนี้อาจจะทำงานเยอะไม่ค่อยได้ไปเรียน
ช่วงชีวิตนะฮะ คืออยู่ในช่วง
คิดถึงเพื่อนไหมหรือว่าคิดถึงอะไรหรือเปล่า
ช่วงวัยเรียนนี่คือปกติต้องเป็นคนอ่าเป็นเด็กเรียนมากนะครับก็ ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนอยู่แล้วนะวันๆก็แบบอยู่บ้านอ่านหนังสืออะไรเงี้ยแบบว่าสอบอะไรเงี้ยครับผมนะ
ครับ โอเค
ที่เกสนี่คือเชื่อหรือว่า ยังไงโอเค
งั้นงั้นเปลี่ยนคำถามคำถามแล้ว
ฮะ เป็นคำถามเป็นคำถาม
ในมหาลัยเนี่ยเขาต้องมีแฟนกันบ้างมีแฟนไหม
โอ้ย
เอาไม่ไม่ดับเลย
ถึงถึงกับอึ้งเลยอ่ะถึงกับอึ้งเลยอ่ะ
เริ่มทวนคำตอบของตัวเองที่ผ่านมาใช่ไหมจะได้ตอบให้ตรง
มีซ่อนไว้ที่เชียงใหม่หรือเปล่า
มีซ่อนไว้หรือเปล่าโอ้พี่มัน
อ๋อ
มันอยู่ในหลืบเยอะนะเหมือนกันนะ ถ้ากลับไปนี่คงไม่เจอแล้วล่ะก็มันก็ต้องมีบ้างอะแหมคนเรานะครับแต่ว่าคือตอนนี้มันมาอยู่ที่นี่มันเหมือนห่างๆกันไปก็ตอนนี้ก็ไม่มีครับโสดโสดนะ
อ่า ก่อน ก่อนที่ต้นจะตายน้ำตื้นนะครับเราเปลี่ยนเรื่องกันดีกว่านะฮะวันนี้เป็นไงบ้างครับได้มาเดินแฟชั่นในลุคที่เราอาจจะไม่เคยได้ใส่เสื้อผ้าแบบนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
เออ นั่นแหละพี่ ช่วยเหลือกันหน่อย
ถามนัดดีกว่า
ก็รู้สึกดีนะครับอย่างเออคืออย่างน้อยเสื้อผ้ามันเป็นเสื้อผ้าแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยใส่แล้วก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นขนาดอากาศร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าเป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ
อ่า เพราะ มันเป็นเป็น Cotton ยู
Arrow American Academy
เอส เอ นะครับ เป็นแบบที่คุณเคยในสมัยอยู่ที่โน่นอะไรอย่างเงี้ย
ปกติปกติจะมีคนจะมีคนรู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าแบบเนี้ยดูอึดอัด เหมือนหนุ่มออฟฟิศแต่ว่าตอนใส่แล้วเป็นไงบ้างฮะ
โอ้สบายครับพี่สบายเลยเพราะว่า ปกติเนี่ยก็เป็นคนแต่งตัวแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมก็
คือคือเรียกว่าเน็ตอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ฮะ ก็เลยรู้สึกไม่อึดอัดมากนะครับและอย่างผ้าเป็นแบบว่าผ้าระบายอากาศด้วยนะครับแบบว่าน้ำฝนกระเด็นมานี่คุณระบายไปถึงข้างหลังเลยนะพี่เป็นรุ่นระบบนาโนซึมซับนะฮะ
ไอ้ที่ว่าโล่งๆเนี่ยมันไม่ได้ใส่อย่างอื่นหรือเปล่า
มันเป็นระบายอากาศจริงๆใส่แล้วเย็นนะครับเหมาะกับอากาศแบบหน้าร้อนแบบนี้ด้วยนะ
อ๋ออ๋อครับ ครับและนี่วันนี้ชุดมีเอี้ยมด้วยน่ารักทีเดียว
ใช่ครับผมก็ ไม่ คือแบบฟังฟังฟังพี่สองคนพูดแล้วแบบจี๊ดมากจี๊ดมากคือธรรมดาไม่ได้แต่งตัวแบบนี้เท่าไหร่นะครับผมส่วนใหญ่จะใส่กางเกงแบบว่าสบายๆกางเกงยีนสบายๆกับเสื้อยืดอะไรเงี้ยครับผมก็ก็คือมาวันนี้ได้ใส่แบบแต่งสไตล์นี้ก็แบบชอบมากฮะเพราะว่าแบบเออรู้สึกตัวเองเปลี่ยนลุคไปในทางที่ดีขึ้น
ฮะ เสื้อยืดเกงยีนอะไรอย่างนี้ เรียกเรียกว่า
ดีขึ้นไป
ถูกต้องถูกต้อง
หล่อขึ้นนั่นเอง
ใช่ฮะ
เดี๋ยวใครสังเกตอ่าเดี๋ยวใครสังเกตเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกลับไปนี่จะเป็นคนละอย่างเลยนะ
ชอบมากครับ
นะ เป็นแบบหนุ่มออฟฟิศกับภารโรงนะ คือคนละชุดกันเลยนะชุดที่ใส่มาเนี่ยอ่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้น ไม่ถึงขนาดนั้นครับเอางี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวให้ทั้งสามคนเนี่ยฝากอะไรถึงน้องๆที่ตอนนี้กำลังเรียนอยู่นะครับในสถานศึกษาหลากหลายเลยทีเดียวแต่ว่ากำลังจะเปิดเทอมอยู่แล้วนะฮะอีกไม่กี่วันนี้เองฮะ
ครับผม
ใครก่อนเลย
อ่ะอ่ะฮาวเวิร์ดฮาวเวิร์ดฮะ
เข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อน
ฮาวเวิร์ดก่อนแล้วกันนะ
ก่อนอื่นก็ยินดีกับทุกคนที่สอบติดมหาลัยต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะว่าการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ทุกสถานที่เท่านั้นขึ้นอยู่กับตัวเราเองครับสู้ๆครับ
ครับผม
ครับ
น้องนัททิวเลยฮะ
เขายังประสบการณ์น้อยไงคนเนี้ย
ประสบการณ์ความรักอะอย่างน้อย
โอ้ย ผมว่าให้พี่เขาพูดเถอะนะ
อ่ะนัดเดียวก่อนนัดเดียว
ดู เอาล่ะก็คือก็ก็อยากจะพูดถึงสำหรับทุกคนที่กำลังอยู่ในวัยที่กำลังเรียนอยู่นะครับว่าก็คือโอกาสโอกาสที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้มันเป็นอะไรที่ผ่านไปแล้วผ่านไปเลยจริงๆเราจะกลับไปแบบแก้ไขอะไรเงี้ยก็เป็นไปไม่ได้แล้วก็ทำช่วงเวลาเนี้ยให้ดีที่สุดแล้วก็สำหรับคนที่จบจบผ่านขั้นตอนวิธีการเรียนไปแล้วเนี่ยทำงานแล้วอะไรเงี้ยก็เอาสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้ทุกอย่างเนี่ยมาสร้างประโยชน์ให้ได้มากที่สุดให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับคนรอบข้างครับผม
ครับ อ่า
ใช่ครับผมก็เหมือนพี่นัทกับน้องนัททิวนะฮะ
ครับ ง่ายนะ
ง่ายง่ายนะเอาจริงๆเลยบอกว่าความรู้เนี่ยความจริงมันมันเรียนได้ทุกที่นะครับคือไม่เกี่ยวกับช่วงเวลานะครับไม่เกี่ยวกับช่วงอายุนะครับจะแก่ห้าสิบหกสิบแล้วนะครับก็ยังสามารถเรียนได้นะครับเราอย่าไปหยุดหยุดไปตรงนั้นนะก็อยากให้หาความรู้นะครับอ่านหนังสือเยอะๆนะครับเรียนเยอะๆนะครับเอาความรู้มาเยอะๆนะครับจะได้มาพูดคุยกับต้นรู้เรื่องนะครับผมก็ เราจะได้พูดภาษาเดียวกันได้นะครับผม
เมื่อกี้บอกว่าห้าสิบหกสิบตรงนู้นปรบมือใหญ่เลยนะฮะชอบใจมากโดนใจมาก
กรี๊ดกรี๊ดดังด้วยกรี๊ดดังด้วย
เอาวันนี้ขอบคุณทั้งสามคนเลยด้วยนะครับแต่ว่าเรายังไม่ให้สามคนนี้ไปไหนนะครับไหนๆแต่งตัวหล่อขนาดนี้เดี๋ยวยืนฟีดเลยนะครับเป็นหุ่นไว้นะฮะเก๊กหล่อให้เต็มที่นะครับลำดับต่อไปนะครับผมก็ขอเรียนเชิญนะครับคุณสมพลชัยศิริโรจน์ผู้อำนวยการผลิตภัณฑ์แอโร่นะครับขึ้นรับมอบป้ายสัญลักษณ์ Cotton ยู เอส เอ นะครับสัญลักษณ์ที่ให้คุณมั่นใจถึงคุณภาพนะครับแล้วก็เรียนเชิญคุณไกรภพแห่งสภาตัวแทนประเทศไทย Cotton Council International ขึ้นมาเป็นผู้มอบสัญลักษณ์ด้วยนะครับกับสัญลักษณ์ Cotton ยู เอส เอ ครับเรียนเชิญด้วยครับวันนี้ผู้บริหารของเราอาจจะเปียกสักนิดหนึ่งนะฮะขอเชิญป้ายด้วยนะฮะ อ่า
วันนี้ไปอาบนะ
เรียกว่าวันนี้เปียกกันถึงใจนะครับจะได้รู้กันไปว่าเสื้อผ้าสบายขนาดไหนนะฮะนี่นะฮะนี่ก็คือเป็นภาพนะครับที่การันตีได้เลยว่า ผลิตภัณฑ์แอโร่นะครับ ทำจากผ้าฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยป้ายนี้เลยครับ Cotton ยู เอส เอ นั่นเองนะครับเดี๋ยวเชิญถ่ายรูปร่วมกันนะครับ เอาละครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับท่านอื่นด้วยนะฮะนะครับและก็คุณอรวรรณธรรมรักขิตนะครับเรียนเชิญด้วยนะครับรวมถึงคุณสุรศักดิ์ส่งเสริมวาสนาผู้ช่วยอำนวยการผลิตภัณฑ์แอโร่นะครับและสุดท้ายเลยนะครับขอยืมหน่อยนะฮะสาวๆน่ารักมากทีมแอโร่ปอมปอมเกิร์ลด้วยนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยครับขึ้นมาบนเวทีนะครับ เอาปอมปอมไม่อยู่แล้วนะฮะแอบหนีไปตากฝนนะฮะกลัวเซ็กซี่เกินนะฮะตอนนี้เอาละฮะถ่ายรูปร่วมกันนะครับสวัสดีด้วยนะครับ อย่าลืมนะฮะคุณมั่นใจได้เลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของ Arrow นะครับจะใส่สบายนะครับเพราะทำจากผ้าฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียบร้อยไหมฮะถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อ่ะถึงเวลาแล้วสามคนยืนอยู่ตรงนี้อยากให้สามคนนี้ทำอะไรครับ ชัวร์เหรอฮะ เอาใครก่อน
มี
อะไรนะ
มีทางนู้นทางนู้นบอกถอดเสื้อ
จะดีเหรอ
วันนี้เขามาขายเสื้อผ้านะจ๊ะ
เดี๋ยวมาคอยดูกันนะฮะว่าทั้งสามหนุ่มนะครับหลังจากที่เราเห็นมาดของนายแบบไปแล้ว